METALEX สองพันยี่สิบห้า มหกรรมเครื่องจักรกลและเทคโนโลยีโลหการ ชูแนวคิด The Spotlight ส่องสปอตไลท์ให้นักโลหการจากทุกอุตสาหกรรมทั่วอาเซียน ได้เห็นนวัตกรรมใหม่ ขณะที่ตลาดเครื่องจักรกลอาเซียนเติบโตต่อเนื่อง รับกระแสอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ด้านตลาดเครื่องจักรกลไทยมีทั้งขยายและหดตัวตามเศรษฐกิจ แต่ผู้ประกอบการต้องปรับตัวด้วยนวัตกรรมกระบวนการผลิตและองค์ความรู้ใหม่
งาน METALEX ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ปีนี้เรามาใช้ธีมว่า The Spotlight นะคะ ก็คือเป็นการส่องสว่างไปยังเทคโนโลยีที่ล้ำนำสมัยทั้งหมดนะคะ ที่มาแสดงในงานเรานะคะ งานเราเนี่ยจัดเต็มไบเทคด้วยกันเลย ตั้งแต่ฮอลล์เก้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสี่ ฉะนั้นเนี่ยการมาเดินงานเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เราก็เลยต้องถือว่าถึงขั้นว่าต้องสปอตไลท์ไปนะคะ เป็นการไฮไลท์ให้ดูว่าในแต่ละโปรไฟล์ในแต่ละ segment เนี่ยหรือในแต่ละผู้ที่มาออกงานเนี่ยมี สินค้าอะไรมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอะไรบ้างที่มาจัดแสดงในงานนี้นะคะ
งาน METALEX ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ณ ไบเทคบางนา ไม่ได้เป็นเพียงงานแสดงสินค้า แต่เป็นจุดรวมของทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรมที่จะได้แลกเปลี่ยนความรู้ และยกระดับศักยภาพร่วมกัน ตลอดจนเป็นแรงบันดาลใจและเป็นเครื่องมือสำคัญให้ผู้ประกอบการไทย พร้อมรับมือกับทุกความท้าทายที่จะเกิดขึ้น